สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาเปลี่ยนน้ำยา Ford Ranger นะครับ สองจุดศูนย์ บี ไอ Turbo นะ เราเอาน้ำยาเดิมออกหมดแล้วนะ ตอนนี้เราจะใส่น้ำยาตัวใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ วาย เอฟ นะครับ เราทำระบบไว้รองรับไว้หมดแล้ว ตอนนี้นะครับ เติมเข้าไปเลย น้ำยาแอร์หนึ่งสองสามสี่ วาย เอฟ ตัวนี้เป็น อ่า <coughs> อืมโทษนะครับ <coughs> เป็นน้ำยาที่ ทำขึ้นมาใหม่นะครับเป็นตัวใหม่ ตอนนี้ในเมืองไทยตอนนี้ที่ใช้ก็จะมีพวก เทสลานะครับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มัดแตงนะครับ แล้วก็ อืมจำไม่ได้ละ อ่า เรามาดู การเติมน้ำยาเข้ายังปล่อยยัง อัดเข้าไป Ford Ranger ร้านอะไร แอร์คาร์ช็อป วี ไอ พี นะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า สามหมื่นแปดนะครับ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเมตรนะ นี่รถวิ่งได้สัก ไม่น้อยนะ แต่อยากอยากลอง ตัวนี้จะลด จะจะช่วย ให้เครื่อง ช่วยฉุดช่วยลดการ ทำงานของเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าแรงอัดไม่สูงนะครับแต่ได้ความเย็นดี นะครับ ก็ขนาด รถไฟฟ้า ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์นะครับ ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเขายัง ใช้ตัวนี้เลยนะ รถคันอื่นๆที่ที่เคยทำแล้วพวกมัดแตงพวกเทสลาอะไรพวกนี้ ก็ ดีอะครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ เราเปลี่ยนเกจออกนะครับ เปลี่ยนเกจธรรมดาใส่แล้วเราใช้ เกจดิจิตอลนะครับ ตัวเดียวกับที่เราด้าน high ท่อ low ท่อ high นะครับ อยู่ที่ สี่สิบ องศานะครับ ครับอุณหภูมิท่อ low อยู่ที่ สิบสี่ องศา อ่า เราจะมีการจับ จับท่อนะครับ จับท่อด้านเข้าตรงตรงตรงเข้า ท่อ high ท่อ low นะครับ จับท่อให้ เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิกัน อะไรวะ เรา ตอนนี้เมื่อกี้เราเปิดประตูเข้ามา เราเปิด พัดลมสุดนะครับ พัดลมสุด แล้วก็ ความเร็วลมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อุณหภูมิลงมา ห้าจุดแปด แล้วนะ ตอนที่เราเข้ามาเมื่อกี้มัน ห้าจุดเก้า หก หกจุดศูนย์ นะ เพราะว่า เราเปิดประตูเข้ามา เนี่ย ห้าจุดสี่ มันยังลงอยู่นะครับ ห้าจุดสี่ ห้าจุดห้า ห้าจุดสาม นะครับ ลองเทสดูนะครับ เปิดความเร็วลมขนาดนี้นะครับ แล้วได้ อุณหภูมิขนาดนี้ไหมนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเปิดเบอร์หนึ่งกันแล้วก็เอามา เมค อุณหภูมิให้แหกตานะ นี่ไม่มีเมคนะครับ ของจริง จากร้าน Air Auto Shop เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ร้าน Air Car Shop วี ไอ พี ลำพูนนะครับ